มะนาว ศรศิลป์เคลียร์ข่าวคนเมาท์ไปเรียนแล้วใจแตกเรียกได้ว่าห่างหายจากวงการบันเทิงไม่นานกันเลยทีเดียวสำหรับมะนาว ศรศิลป์นักแสดงชาวไทยเจ้าของตำแหน่งมิสทีนไทยแลนด์ สองพันแปด อดีตนักแสดงสังกัดสถานีโทรทัศน์สีกองทัพบกช่อง เจ็ด ล่าสุดได้ออกมาบอกเล่าเรื่องราวถึงสาเหตุที่เจ้าตัวได้ยุติสัญญากับทางต้นสังกัดลงพร้อมอัปเดตสถานะหัวใจผ่านรายการคุยแซบโชว์ซึ่งด้านเจ้าตัวได้เผยว่าเราอยู่วงการมาตั้งแต่อายุ สิบหก สิบเจ็ด วันที่ตัดสินใจว่าจะไปเรียนต่อคิดกับตัวเองนานเหมือนกันกว่าจะขอที่บ้านได้กว่าจะขอต้นสังกัดได้ช่วงนั้นถ่ายละครทุกวันมีเป้าหมายอยากไปเรียนต่อเข้าวงการเร็วการเรียนก็เลยไม่เต็มที่ตอนนั้นคิดว่าถ้าเราออกไปหาประสบการณ์เรื่องการศึกษาถ้าเราฉลาดมีความรู้กลับมาเรื่องสวยเรื่องการแสดงมันจะกลับมาเองมากกว่านี่เป็นวิธีคิดของนาวนะเราชอบฟุตบอลเลยไปเรียนที่อังกฤษมันตอบโจทย์เรามากกว่าอยู่อเมริกากับพี่ถ้าไปอยู่กับพี่คิดว่าน่าจะไม่อิสระคิดว่าได้ไปแล้วก็ไปเลยตอนไปขอช่องสัญญาก็ยังไม่หมดตอนแรกจะไปเรียนภาษาหกเดือนแต่พอไปแล้วติดใจก็ขอเพิ่มอีกหกเดือนแล้วรู้สึกว่าอยากเรียนปริญญาโทต่อก่อนเรียนก็เตรียมภาษาอีกหนึ่งปีเรียนจริงรวมทั้งหมดสามปีตอนที่เรากลับมาเบรกเขาก็ถามว่าจะรับละครไหมเราก็รู้สึกเกรงใจเกรงใจผู้ใหญ่เวลาเขาถามมาเราก็ปฏิเสธอย่างเดียวรู้สึกว่ามันไม่ได้แล้วก็เคลียร์กับเขาก่อนเลยว่าหนูจะตั้งใจเรียนยังไม่เล่นละครแม่ก็ถามว่าเขาเคยเห็นดาราหลายคนไปเรียนต่างประเทศแล้วหายไปเลยอันนี้เขากลัวมากนาวบอกว่ายังโชคดีที่มีโซเชียลมีเดียยังสามารถอัปเดตชีวิตได้ให้อยู่ในสายตาประชาชนเลยบอกแม่ว่าไม่ต้องห่วงแต่ถ้าหลุดจริงเราจะกลับเข้าไปอยู่ในสังกัดนั้นมันก็ยากแต่เราก็ต้องแลกว่าจะเอาแบบไหนอะไรดีเราอาจจะสุดโต่งไปหน่อยแต่ก็บอกเขาว่าเราเกรงใจเลยขอตรงกลางแล้วกันขอออกมาเรียนก่อนอยากทุ่มเทให้มันเต็มที่เขาก็เข้าใจว่าเราเรียนหนักจริงๆเราก็เลยขอยุติสัญญาไปก่อนส่วนประเด็นข่าวที่ขอฉีกสัญญาไปเรียนแล้วจะไม่กลับมาเพราะใจแตกนั้นมะนาวก็ยอมรับว่าอาจจะมีความใจแตกแหละเพราะมันได้เห็นโลกกว้างรู้สึกว่าใจฉันไปแล้วเรา enjoy กับโลกมากรู้สึกว่ามันสนุกเราได้ทำในสิ่งที่เราไม่เคยทำมาก่อนใจเราก็อยากจะเก็บเกี่ยวประสบการณ์ไว้ให้มากๆไม่ใช่ใจแตกแบบไปเที่ยวเกเรไม่ตั้งใจเรียนอะไรแบบนั้นมันไม่ใช่ส่วนเรื่องความรักตอนนี้ก็โสดมาสักพักแล้วมีคนเข้ามาหาบ้างแต่เราก็ยังสนุกกับการใช้ชีวิตโสดเราโฟกัสชีวิตว่าต้องมีพร้อมอะไรก่อนบ้างถ้าเราไม่มั่นคงคงหาเงินไม่ได้แล้วใครจะดูแลเรากับคนเก่าเราคบกันมานานตั้งแต่เด็กช่วงที่ไปเรียนตอนนั้นคือถอยหลังกันแล้วต่างคนต่างออกไปตามหาความฝันของตัวเองก็มี hurt บ้างคบกันมาสิบสองปีเสียดายเวลาไหมก็เสียดายนะคะแต่ถ้ามันไม่ใช่มันจะเสียดายมากกว่าชีวิตยังอีกไกลส่วนตอนนี้อยากให้ตัวเองมีความมั่นคงได้ทำในสิ่งที่อยากทำโฟกัสกับตัวเองก่อนดีกว่าค่ะ